ทายคำจากเสียงที่กำหนด คำไทยในวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ข้อหนึ่ง ผิวหนัง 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 ตรงกับคำในข้อใด ข้อสอง จมูก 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 ตรงกับคำในข้อใด ข้อสาม ร่างกาย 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 ตรงกับคำในข้อใด ข้อสี่ สมอง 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 ตรงกับคำในข้อใด ข้อห้า ลำไส้ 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 ตรงกับคำในข้อใด ข้อหก หัวใจ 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 ตรงกับคำในข้อใด ข้อเจ็ด กระเพาะ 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 ตรงกับคำในข้อใด ข้อแปด ศีรษะ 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 ตรงกับคำในข้อใด ข้อเก้า อาหาร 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 ตรงกับคำในข้อใด ข้อสิบ ตัวเรา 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 ตรงกับคำในข้อใด